กานต์ วิภากร โพสต์ชุดใหญ่ปมสมรักและสาว 17 ที่น่าสงสารที่สุดคือคนนี้ จากประเด็นร้อนแรงของสมรักษ์ คำสิงห์และเด็กสาวอายุ 17 ปี เป็นเรื่องเป็นราวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ติดตามว่าสรุปแล้วความจริงคืออะไร โดยล่าสุดทางด้านกานต์ วิภากร ภรรยาของเสกโลโซก็ได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยกล่าวว่าสิ่งหนึ่งที่ละเลยไม่ได้คือเรื่องความหนักเบาของคดีที่ทุกคนต้องเจอ อันนี้ชัวร์ๆไม่ต้องคิดอะไรมาก สมรักกับเด็ก 17 ต้องโทษหนักพอสมควร เป็นอาญาแผ่นดินยอมความกันไม่ได้ สมรักแน่นอนอยู่แล้วว่าจากข้อหาที่พูดถึงกันอยู่ทุกวัน เด็ก 17 ปลอมแปลงเอกสารทางราชการ ถึงแม้จะอยู่ในโทรศัพท์ก็ใช้พิสูจน์ และใช้เอกสารปลอม2ข้อหา พ่อก็ไม่รู้จะพูดยังไง หน้าที่ของพ่อ สมรักตอนนี้ก็คือทำให้ลูกรู้สึกมีความสุข ทำให้ลูกมีความภาคภูมิใจและอบอุ่น แค่นั้นไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องหาเงินเดี๋ยวลูกหาให้ หมดแค่นี้ทำได้ไหมและที่อยู่ได้ทุกวันสำนึกบ้างไหมว่ามีลูกเป็นอภิชาติบุตร ถ้าไม่มีลูกก็ตายไปนานแล้ว ระวังลูกตัดไม่มีใครรับผิดชอบนะบอกไว้ก่อน บาปกรรมสงสารลูก สรุปเลยดีกว่า คือเด็กคนนั้นเขาปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม2ข้อหา อาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ ส่วนสมรักเต็มๆและไม่รู้กี่ปี จะต้องย้ายบ้านอาญาแผ่นดิน แต่ความคิดก็คือยังเหมือนเดิม พี่แกคนของประเทศคนหนึ่ง เคยทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และหลายอย่างที่ทำให้คนไทยภาคภูมิใจ แต่สมัยก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้ แต่ดันไปจัดเด็กเนี่ยติดคุก2ปีถึง10ปี คือยอมความไม่ได้ แต่น่าจะรอลงอาญาได้ เพราะยังมีบุญเก่าบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่คอนเฟิร์มนะ 50-50